เด็กจิ๋วมีพัสดุมาส่งค่ะ
ว้าวอะไรเนี่ยน่าตื่นเต้น
ขอคำเดียวเห็นแล้วอย่ากรี๊ดนะคะ
ว้าว เพลงใหญ่มาก
คิดทำไมอะคิดทำไมรู้เหรอว่าอะไร รู้ไหมคะ
ไม่รู้
ให้ทายว่าคืออะไรคะ
ให้ทาย
มันเป็นของที่หนูอยากได้มันนานมากแล้วว่าแต่ว่า ป้าก็ยังไม่ยอมซื้อให้หนูสักที
เออทายแล้วเป็นของที่อยากได้ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ซื้อให้
ไม่รู้
ในที่สุดก็ซื้อให้
อ่ะแต่ว่าไม่อยากได้จริง เอาคืนเลยคืนเลย
เอาคืนเลยเหรอ
หนูชอบแต่หนูไม่รู้จริงๆ
อันนี้เขาจะแพ็คยากนิดนึงนะ หยิบออกมาดูเลยค่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรคะ
อะไรอ่ะ
ดูออกไหมอ่ะ
ดูไม่ออก
ดูไม่ออกเหรอ
ชุดนางเงือก
เออ ใช่
ใช่ไหมที่หนูอยากได้อ่ะ
อยากได้เปล่าหางเงือกอ่ะ เวลาว่ายน้ำแล้วใส่
อันนี้คืออะไร
ก็คือตรงหางมันไงลูก เนี่ยมันเป็นหางไง ที่อยู่ตรงหางอ่ะ แต่ว่ามันต้อง
หางแบบนี้เหรอ
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องสวมอ่ะถือไว้ก่อน คุณแม่อยากได้ปะเนี่ย
อาตรงอยากได้จริงไหมเนี่ย
อยากได้
แต่คุณแม่ยังไม่รู้ว่าใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องลองดูก่อน คุณแม่เห็นแต่ในรูป อ่า อันนี้เป็น
มันเป็นผ้าอะไรคุณแม่
เป็นเหมือนผ้าชุดว่ายน้ำเลยอะเนี่ย ผ้ามันจะเป็นลักษณะผ้าชุดว่ายน้ำ
เนาะ
อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
<laughs>
โอเค
สีฟ้าถูกใจไหมลูกรัก
ส่วน ส่วนหางเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะคะ
หางมันไม่ใช่
อ๋อมันก็จะต้องสวมเข้าไปในนี้ไงป๊าป๊า
อืม
แล้วก็เอาขาเสียบเข้าไปในนี้ ลองไหม
อืมอืม
โอเค ลองเลยนะ อ๋อ ป๊าป๊ามันเป็นเหมือนมี มีรูอ่ะ ให้เท้าเข้าไปได้นี่ไง อ่ะ น้องพิมลอง ลองเอาเท้าใส่ดิ นี่ไง อย่างนี้ อย่างนี้ อีกข้างหนึ่ง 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 อ๋อ นี่ไง เป็นเงือก เออ
เออ
แล้วเดี๋ยวเราก็เอาอ่ะสี สีสวยๆเนี่ย สีนางเงือกหุ้มใช่ไหม แล้วก็ใส่ขึ้นมา มันก็จะเป็นเงือกเลย ใส่ยังไงคะ เดี๋ยวนะคะโอ้คือว่า
มันจะขาดไหมครับมึง
มันจะขาดไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะลูก คุณแม่ก็ไม่แน่ใจเขาใส่กันยังไง แต่มันเหมือนแคบอ่ะ แล้วอันนี้มันกว้าง มันจะใส่ไงอะงอเหรอ งอเหรอ
มันจะหักไหมคะ
มันจะ
ใครจะใส่หางนางเงือกคะไปดูวิธีก่อนนะคะเมื่อกี้แคมูลเอาเนี้ยป้างเลยยัดยันไปไม่ใช่ค่ะ
เกือบขาดเลยค่ะอุ้ยคุณแม่มาเห็นทีหลังนี่เขาให้ใส่จากทางนี้
ใส่แบบนี้ค่ะ
คุณแม่จะเสลออะไรปานนั้นคะ นี่ถูกแล้วเห็นไหมนี่ใส่ง่ายเลย
แล้วมันไม่มีรูดซิปอะไรเหรอคุณแม่
ไม่มีแค่นี้คือมันจะมีตัวล็อกตรงนี้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องพิมพ์ก็ใส่อ่ะหนึ่งข้างเย
ตึ๊ดตึ๊ด
หนึ่งข้าง โอ้โห อีกข้างหนึ่งข้าง ชอบเหรอ เดี๋ยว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 มันปิ้นหุบเข้าไป อ่ะ ชุบ เป็นนางเงือกเอลซ่าค่ะ เอลซ่านางเงือกดีไหม ยกกระเป๋าไป โอ้โห แล้วจะไปว่ายได้ไหมพิมพ์ว่าว่ายได้ไหมแบบเนี้ย พิมจะว่ายได้ไหมขามันชิดแบบนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้ตีแบบนี้แต่มันต้องว่ายอย่างนี้นะ จะทำได้ไหมคะ คิดว่าได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยนะ
ค่ะเพื่อนๆค่ะรับนะคะกับคลิปนางเงือกค่ะเพื่อนๆต้อง subscribe ค่ะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆต้องติดตามค่ะว่า สาวน้อยนางเงือกเอลซ่าจะไปว่ายน้ำในสระไหนเนี่ยบ๊ายบาย